ดอนนารูม่าชื่อนี้การันตีความหนึบ คงเป็นเรื่องยากที่จะไม่พูดถึงฮีโร่วัย 22 ปี ประตูมือกาวของอิตาลี ที่ในตอนนี้ดูแล้วการันตีความหนึบเป็นไหนๆ เขาถูกยกย่องมาตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มแล้วทุกท่านทราบดีครับว่าเขาเก่งแค่ไหน แต่ใครจะคิดว่าชายหนุ่มคนนี้จะเป็นฮีโร่ที่ช่วยป้องกันประตูจากทีมคู่แข่งมาหลายต่อหลายครั้ง จนในที่สุดเขาพาอิตาลีคว้าแชมป์ยูโร 2020 มาครอง หากย้อนกลับไปถามกันว่าชายคนนี้หนึบจริงเหรอ ก็คงมีแฟนบอลหลายคนตอบเข้ามาอีกว่าที่ฟอร์มดีนั้นอาจจะเป็นเพราะความเก่งฉกาจของกองหลังอย่างลีโอนาร์โด โบนูชีและจอร์โจ คิเอลินีที่ยืนเฝ้าด่านสุดท้ายให้กระมัง ใช่ครับ นั่นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง อันนี้เราไม่อาจจะโต้เถียงได้ แต่ความพิเศษกว่านั้นสำหรับสถิติยูโรในหนนี้ ทีโจลงสนามไปแล้ว 719 นาที มีเพียงนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นที่มือกาวรายนี้ได้พัก โดยทั้งหมดนั้นเขาเสียไปเพียง 4 ประตู นอกจากนั้นยังสามารถเก็บคลีนชีทได้อีก 3 นัด และทำการป้องกันประตูอีกถึง 9 ครั้ง หากจำกันได้ในรอบตัดเชือก อิตาลีเสมอในเวลากับสเปน จนถึงฎีกาในการดวลจุดโทษ และชายคนนี้แหละครับที่สามารถเซฟประตูของคู่แข่งไปได้ถึง 2 ครั้ง จนพาทีมอิตาลีเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศได้ มีความมหัศจรรย์ในการอ่านเกม หากอยากจะชมว่าเขายอดเยี่ยมก็คงจะดูน้อยไปด้วยซ้ำ เพราะฉากสำคัญกว่านั้น ในเกมที่ชิงชนะเลิศกับอังกฤษ เจ้าตัวเสียประตูให้กับสิงโตคำราม จนแฟนบอลหลายๆ คนมองว่าคงจะสู่ทางแล้วล่ะ เพราะว่าเจอกับของจริง และที่สำคัญนั้นยังเล่นในถิ่นคู่แข่งที่มีคนดูนับกว่า 60,000 ชีวิตรายล้อมอยู่ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ อิตาลีกลับคืนสู่เกมได้ และผลก็จบลงด้วยการดวลจุดโทษเป็นครั้งที่ 2 ใช่ครับ เขายังคงมุ่งมั่นที่จะสามารถป้องกันประตูให้ได้ และมันก็เป็นอย่างนั้น เขาเซฟลูกสำคัญถึง 3 ลูกให้กับอิตาลี หลายคนมองว่าอังกฤษจะส่งตัวยิงอย่างซาก้ามาฆ่าดอนนารุม่าอย่างแน่นอน แต่ก็ได้เห็นกันแล้วครับว่าใครยอดเยี่ยมกว่า คงไม่พ้นเขาคนนี้แหละครับ หลังสิ้นเสียงนกหวีดทุกคนวิ่งเข้ามากูร้องเข้ามากอดเขาด้วยความดีใจนายมันสุดยอดจริงๆพี่ใหญ่ตะโกนออกมาพร้อมกอดเขาอย่างแน่น จากนั้นน้ำตาแห่งความสุขก็ค่อยๆไหลครับ ต้องยอมรับกันครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดอนนารูม่านายมันฮีโร่จริงๆ